สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะวันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะพี่กันตรีจะพามาชมบอนสีสวยๆนะคะช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาวนะคะ แต่บอนสีของเราก็ยังสดใสอยู่นะคะเพื่อนๆลองดูนะคะยังแตกกอแตกใบ เหมือนกับหน้าฝนเหมือนเดิมนะคะยังสดสวยเหมือนเดิม สดใสเหมือนเดิมแล้วก็แตกหลอดแตกกอใหม่ เรื่อยๆนะคะ แตกกอแตกหลอดใหม่เรื่อยๆแต่อันนี้เป็นเชื้อราเดี๋ยวเราต้องเด็ดออกนะคะเพื่อนๆลองดูนะคะ อันนี้เป็นฮกหลงของพี่กันตรีนะคะ มีทั้งหลอดใหม่หลอดเก่านะคะ หลอดที่กำลังแตกนะเพื่อนๆเนาะ มาดู มาชมบอนหน้าหนาวนะคะอันนี้เป็นบอนหน้าหนาวนะคะ ช่วงนี้อากาศก็เย็นลงนะคะเพื่อนๆลองมาดูนะคะ ทุกอย่างก็ยังสวยเหมือนเดิมนะคะว่าเดี๋ยวเรามาดูว่า บอนสีบ้านพี่กันตรีมีอะไรบ้างนะคะนะ อันนี้ก็เป็นฮกหลงนะคะเห็นไหมคะหลอดใหม่หลอดเก่า นะ ก็อย่างที่บอกนั่นแหละนะคะว่าพี่กันตรีใช้ผงชูรส กับเครื่องดื่มชูกำลังนะคะรับรองไม่ผิดหวังนะ เขียวปีก็มีนะคะนะ หลอดใหม่หลอดเก่ามีนะคะเพื่อนๆลองมาดูนะคะ นี่บอนสีวันพี่กันตรีนะคะหน้าหนาวบอนจะเป็นแบบนี้ หน้าหนาวบอนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ลองดูนะคะ ต่อไปนี้เรามาดูออดิบนะคะออดิบนะ่ะ พี่กันตรีก็นำมาปลูกใส่กระถางไว้นะคะ ออดิบนะออดิบบ้านพี่กันตรีนี่ก็ เป็นบอนโบราณนะคะแกงได้นะคะแกงส้มได้แกงบอนได้นะคะลองมาดูนะ นี่เป็นออดิบนะคะ จิ้มส้มตำนะคะจิ้มส้มตำอร่อย นี่ก็กำลังแตกนะคะเห็นไหมคะนี่ก็แตก นะคะ อย่าลืมนะคะเคล็ดลับสำคัญนะอย่างพี่กันตรีบอกแล้วว่า ใช้ผงชูรสกับเครื่องดื่มชูกำลัง นะคะนี่ก็กำลังแตกนะคะเพื่อนๆลองดูนะ ไม่ผิดหวังเลยนะคะไม่ผิดหวัง ออดิบก็ใบใหญ่นะคะเพื่อนๆออดิบนะคะนี่ก็ นะ ตรงนี้ก็เป็นบอนเล็กๆนะคะที่พี่กันตรีได้มาแล้วก็ ผ่าหัวแล้วเราก็มาอนุบาลนะคะเพื่อนๆลองดูนะ มีบอนที่อนุบาลนะคะอันนี้เป็น นกกระทานะคะนกกระทาใบเล็กๆนกกระทาก็เยอะอยู่นะคะ นะ บอนสีนะคะนกกระทาแล้วนี้ก็ เอามา นี่นะคะ เห็นไหมคะเขาก็จะสดใสเหมือนเดิมนะเพื่อนๆเพียงแต่เรามีเคล็ดลับนะคะเคล็ดลับของเราก็คือ ผงชูรสบวกเครื่องดื่มชูกำลังนะคะที่พี่กันตรีใช้อยู่ นะคะ แล้วก็ยังมีว่านเสน่ห์จันทร์นะคะเสน่ห์จันทร์เขียวเสน่ห์จันทร์ดำ มีหมดเลยนะคะนี่เสน่ห์จันทร์ดำนะ เสน่ห์จันทองนะมีหมดนะคะที่พี่กันตรีใช้อยู่ นะคะ เดี๋ยวมาดูด้านนี้ ด้านนี้ก็เป็นบอนสีนะคะที่อนุบาลไว้นะเพื่อนๆลองดูนะดูความสดใสเขา ต้นเล็กๆแต่เขาก็สดใสนะคะเห็นไหมคะ เขาก็สดใสเนาะ เล็กๆก็สดใส ไม่ต้องกลัวนะคะ หน้าหนาวไม่ต้องกลัวนะว่าเขาจะเป็นยังไงเนาะ ขอให้มีเคล็ดลับนะคะนะเคล็ดลับก็คือ ใช้ผงชูรสบวกเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ แล้วให้มีน้ำแช่นะให้มี ถาดรองให้มีน้ำแช่นะคะ อันนี้ก็ใช้ วัสดุเหลือใช้นะคะ วัสดุเหลือใช้เอามาทำเป็นกระถาง เป็นกระถางนะคะลองดูนะ ค่ะตัวนี้ก็ พี่กันตรีได้มา ชมพูอันดามันนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรเนาะเพื่อนๆเนี่ยชมพูอันดามันนะคะที่ได้มานะ ได้มา คือชุดนี้เป็นบอนที่ผ่าหัวทั้งนั้นเลยนะคะอันนี้ก็ได้สาวน้อยปะแป้งมา ก็สวยนะคะอะไรก็สวยนะคะ เนาะ นี่ก็เหมือนกัน นะตัวนี้ก็สวยนะคะสดใสเหมือนเดิม ถึงจะเข้าหน้าหนาวก็บอนก็ยังสวยเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆนะคะ ถึงอยู่หน้าถึงเป็นหน้าหนาวบอนก็สวยนะคะเพื่อนๆลองดูนะกำลังโตนะคะ บอนหน้าหนาวก็กำลังโต ทุกอย่างสดใสเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ อันนี้เจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ ตัวนี้เจ้ากรุงไกเซอร์ ปลูกผสมผสานกันไปนะคะ เจ้ากรุงไกเซอร์ ก็จะมีเหลืองบ้างนะคะ แต่เราก็ ตัดใบทิ้งนะคะ ไม่เสียดายนะคะ ตัดใบทิ้งแล้วก็เดี๋ยวให้เขา เวลาทิ้งใบไปแล้วนะคะ เขาก็จะไปทำให้หัวของเขาโตขึ้นนะคะ นะ ทุกอย่างหน้าหนาวก็สดใสเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆเนาะ เพราะว่าเรามี ผงชูรสกับเครื่องดื่มชูกำลังตัวนี้เหมือนกันนะคะ หน้าหนาวก็ยังสดใสนะคะเพื่อนๆ หน้าหนาวก็ยังสดใสเหมือนเดิม ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ถึงทิ้งใบไปก็ไม่ต้องไม่ต้องเสียดายนะคะ ก็ขอให้ ใช้อย่างที่พี่กันตรีแนะนำนะคะเนาะ รับรองไม่ผิดหวังนะคะ ผงชูรสหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ต่อน้ำสิบห้าลิตรนะคะ แล้วก็ เครื่องดื่มชูกำลังสามฝานะคะ เราก็มารดประมาณสามวันนะคะ เพื่อนๆ สามวันรดที ก็จะได้ประมาณนี้ ใช้ได้หมดนะคะ ทั้งไม้ตระกูลอะโกนิมานะคะ นะ วันนี้พี่กันตรีก็จะพามาชมบอนหน้าหนาวที่บ้านพี่กันตรีนะคะ ก็มีทุกอย่างประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ ดูด้านนี้อีกทีนะ ด้านนี้ก็เป็นไฮไลท์เลย มีทั้งออดิบ มีทั้งบอน มีทั้งบอนที่กินได้นะคะ และบอนสี สวยงามด้วยนะคะ อันนี้เป็น สวยนะคะ ก็ยังสวยเหมือนเดิม จะเป็นหน้าฝนหน้าหนาวนะคะ บอนก็ยังสดใสเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆ นะคะ แล้วก็แตกหลอดมาเหมือนเดิม บอนหน้าหนาวก็ประมาณนี้นะคะ สีก็ยังสดใสเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆลองดูนะ บอนหน้าหนาวของเรา ก็วันนี้ก็พี่กันตรีก็จะมามาชมวิธีบำรุงบอนสีหน้าหนาวนะคะ น้ำแล้วก็ปุ๋ยนะคะเพื่อนๆเนาะ วิธีบำรุงบอนสีหน้าหนาวให้สดใสเหมือนเดิม